เฮ้ยทุกคน เห็นไหมคนถุงมือทานอส <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งทุกคน กราบสวัสดีคนดูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy ตอนนี้นอนสู้ผีได้อัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูข่าวนะทุกคนในรอบเดียวนะเราสามารถซื้อกล่องอลาดินเพิ่มขึ้นถึงสี่กล่องเลยนะทุกคนก่อนหน้าซื้อได้แค่สามเนาะแล้วก็กล่องที่สี่นะฮะจะมีโอกาสนะฮะทำให้ปืนของเรานะครับผมกลายเป็นปืนที่มีความสามารถพิเศษนะครับทุกคนอ่ะอันที่สามนะครับถ้าเราซื้อกล่องอลาดินนะครับผมแล้วก็กล่องที่สี่นะครับจะมีโอกาสให้ปืนของเรานะครับกลายเป็นปืนกลนะครับทุกคนแต่ว่าปืนกลตัวนี้เนี่ยเราต้องไปเล็งผีเองนะครับผมมันไม่ล็อกเป้านะซึ่งพี่เคยเข้าไปเล่นแล้ว สี่ห้า ตาแล้วนะครับทุกคนซึ่งยังไม่เคยสุ่มได้เลยนะฮะปืนกลนะครับผมถ้าใครเคยสุ่มได้เนี่ยก็สามารถมาบอกพี่ได้นะทุกคนเออไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนยังเล่นเกมนอนสู้ผีอยู่หรือเปล่าหรือว่าแค่มาดูพี่เล่นเฉยๆครับตอนนี้นะครับทุกคนพี่ใกล้ถึง หนึ่งแสนซับแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่มาอย่างยาวนานนะทุกคนซึ่งช่วงนี้เนี่ยลงคลิปไม่ได้บ่อยมากนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับทุกคนซึ่ง หนึ่งแสนซับแล้วก็จะให้พี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนซึ่งถ้าใครยังเล่นอยู่เนี่ยก็จะเห็นนะฮะข้างนอกจะมีของให้เราหยิบนะทุกคนซึ่งของพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบเริ่มต้นที่ดีนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อกล่องอลาดินแล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ย ผีขึ้นเวลอย่างไวนะครับทุกคนที่ได้ไปอ่านเม้นต์นะครับทุกคนมีน้องคนนึงบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมหนูเล่นมันยากจังแป๊บเดียวผีก็เลเวลขึ้นแล้วใช่ครับเหมือนกันครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นนานๆไปนะครับเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะกล่องสุ่มเราก็สุ่มได้มีดแล่เนื้อนะครับผมอ่ะถ้าเราอัปเกรดนะฮะมันก็จะกลายเป็นดาบมังกรนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออัปเกรดแล้วกันนะฮะซึ่งอัปเกรดต้องดูโฆษณาอย่างเดียวนะฮะกลายเป็นมีดนักล่ามังกรนะครับทุกคน <laughs> อย่างเจ๋งฮะทุกคนไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่กดใช้อ่ะต้องรอผีนะครับผมต้องรอผีมา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อ่าใช้ครับผมซิงซิงอ้าวตีไม่ค่อยเข้าฮะทุกคนอืมแพ่งครับผม นี่ได้ปืนพิเศษมาสองตัวนะทุกคนอ่ะมีตัวนี้กับตัวนี้ฮะทุกคนเออป้อมรวดเร็วนะฮะทุกคนพลังการยิงเร็วเป็นพิเศษนะฮะก็น่าจะยิงไวขึ้นนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะไขตัวนี้ทิ้งนะ อ้าวผีตายฮะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เห็นไหมผีมีมือด้วยนะทุกคน <laughs> ผีกำลังต่อยประตูพี่นะทุกคนโอ้โหอย่างโหดนะฮะแล้วก็พี่เนี่ยมีปืนจิ๋วด้วยนะทุกคนปืนจิ๋วนะครับผมซึ่งมันตีอย่างไวอะทุกคนไม่รู้ว่า damage มันน้อยหรือเปล่าดูดิ <laughs>
Nice.
ยิงอย่างไวอะทุกคนยิงโคตรไวดูดิแล้วก็ยิงไกลด้วยนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเออเออเฮ้ยผีมีมีมือด้วยนะทุกคน <laughs> ผีสี่มือทุกคนมันเป็นสี่มืออันนั้นอันนั้นอ่ะทุกคนเรียกอะไรนะ โฟอาร์มอ่ะเออ ผีโฟอาร์มฮะทุกคน <laughs> ดูดิมันต่อยอะไรไม่รู้นะทุกคน <laughs> ตุบตับตุบตับตุบตับ โอเค อ่ามันยิงได้ไกลก็เพราะว่าพี่อัพเกรดตัวนี้นะทุกคนอ่าเพิ่มระยะยิงนะฮะสามร้อยเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคน ดูดิ โอ้ ยิงโคตรไวอ่ะทุกคนตอนนี้ในห้องของพี่นะครับผมก็มีคนนอนอยู่สี่คนนะทุกคน <laughs> มีหมีสองตัวแล้วก็คนสองคนนะทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคน เห็นไหมคนถุงมือทานอส <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งทุกคนต้องคลิกอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะดูดูเงินของพี่ฮะทุกคนดูเงินของพี่เฮ้ยเวลาที่เราซ่อมนะฮะเงินของเราขึ้นโคตรเยอะทุกคนเอ่อ อ่ะกดสีแดงตัวนี้โอ้ย เฮ้ยมันยิงระเบิดออกไปทุกคนไปบ้างอ่ะทุกคนอ่ะกดตัวนี้ฮะ อ๋อมันจะแช่แข็งฮะทุกคนเปลี่ยนร่างเหรอ อ่ะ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 เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนผีมันกำลังเข้ามาหาพี่
ええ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 。
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์ให้พี่กดติดตามให้พี่ถึง หนึ่งแสนซับนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็เจอกัน อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ